คือเราไม่รู้ว่าจะต้องอธิบายความเป็นกังวลน,นี้อย่างไรชาวนักวาดทุกคนพวกเราจะตกงานกันหมดนี่คือเหตุการณ์ดว่วนเหตุการณ์ฉุกเฉินเราจะตกงานกันหมดเราจะโดนคอมพิวเตอร์มาแย่งงานของเรา วันนี้ทุกคนตำรวจเนี่ฮะมันมีเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งที่จะทําให้อาชีพนักวาดของเราเนี่ยเป็นอันตรายมันชื่อเว็บไซต์ว่า p e i s l i r a paint หรือว่าลิงก์ที่ด s สคริปชันเป็นเว็บไซต์ที่มันจะลงสีรูปภาพของเรามันมันมันจะลงสีรูปภาพของเราและสวยด้วยมาดูกัน นี้นะค่ะอันนี้คือหน้าลายเว็บไซต์เนาะดู Howto กันก็คือเขาจะให้เราอัปโหลดรูปภาพเข้าไปใช่ไหมแล้วก็ระบบต่างๆเนี่ยมันก็นจะประมวลผล EAI เนี่ย AI กแล้ว AI แยกงานกยแล้วก็จะประมวลผลแล้วก็ลงสีเทนอย่างเสร็จสรรพให้เราแล้วไม่ได้มีแค่การลงสีมีอย่างอื่นด้วยไปลองเล่นกันคุณผู้ชมมันมีรูปแซมเปิลให้เล่นก่อนงั้นเดี๋ยวเราขอเล่นรูปแซมเปิลของเขาก่อนดูซิว่ารูปแซมเปิลของเขาจะลงสีได้ยังไงนี่คือรูปแซมเปิลให้เราลองเล่นอ้วเยอะมากเลยนะสวยเส้นเกกกกกีีียยบิิ้้งงงนนนมาออตัึ ปึ้งนี่คืออุโอ้อุอะนี่คือลงสีมาแล้วหรอใช่ไหมอ๋อสามคนนี้ก็คือเหมือนจะเป็น AI ที่3ามรูปแบบแกสีสวยมาก3ามอาร์ติสในการลงสีใช่ไหมอุ้ยโคตรสีนวลตุ่นมากเพื่อชมสีนวลตุ่นมากทันโปโปซาสกิแกนี่สีสวยมากเราจะให้อุนซาสกิเนี่ยลงสีให้เราประเด็นมันอย่างนี้เห็นรูปนี้ไหมหน้าที่ของเราก็คือจิ้มสีที่เราต้องการอย่างเช่นตอนนี้สีผมสีเหลืองไม่เอาผมสีเหลืองไม่เก๋เอาผมสีชมพูละกันจิ้มไว แถวแถวเส้นผมเหล่านี้ว่ากําหนดขอบเขตให้เขาประมาณนี้เ <_ an> กิดอะไรขึ้นคะผมนางก็ได้เป็นสีชมพูขึ้นมาคอมพิวเตอร์แยกงนกนแล้วมันทําได้ไงวะเ <_ an> <_ an> นี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วไม่ใช่การถ่มสีธรรมดามันมีแบบบลัชมันมีต่างๆมันมีความฟูงกระจายอา้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยมันมีความเอย้ยชุดเนี่ยมันอาจจะเป็นเอาสีแบบชมพูสีอะไรชมพูสีเขียวและกันเขียวเขียวเอาสียยกๆไปเลยมันจะเออมากๆ รถสีเขียวกโปงสีเขียวปยกซึ่งอาจจะเป็นอีกสีหนึ่งหมวกสีนี่คือจิ้มสีม่วงนะหมวกสีหลือหลังแกดูดิแก้มดูแก้มเติมแก้มให้กูกคือถ้าทัานแบบทัานวาดเองจะใช้เวลานานมากในการลงสีลงมาแต่อ่านเดี๋ยวเราเปลี่ยนอาร์ติสดูเผื่อว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนไปเองโอ้โหโอ้โหคือคมกริบมากเลย ดูสีสิเนี่ยเนี่ยสีที่เราลงไปใช่ไหมเราอาจจะเปลี่ยนกระโปรงเป็นสีสมมติีน้ำตาลหนล่อยละกันมันก็คือข้าวั้นนะมันทำได้อะคุณผู้ชมมันทำได้ดูดิดูดิดูมันทำดูมันทำ,ด,ทำดีมาก ดีมากอันนี้ดีมากแล้วเราก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็เซฟรูปไปทําต่ออาจจะอาจจะไม่ได้เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือแค่ไปเก็บประเดียดเพิ่มเติมแต่เนี่ยมันมันพอแล้วอะหรือมันอาจจะเป็นที่รูปของเขาหรือเปล่าเขาเซตมาแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจอัปโหลดรูปของตัวเองเป็นรูปไหนรูปที่ต้องอัปโหลดก็คือเป็นรูปที่ไม่มีสีใช่ไหมเป็นรูปลายเส้นที่ตัดเส้นอะไรมาแล้วประมาณหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราจะลองอัปรูปที่เราเคยวาดไปแล้วในคลิปเก่าๆแล้วกันเพราะว่าขี้เกียจวาดใหม่ท่านาวแล้วกันทำบนห่าว เป็นติงตึ้งตึงตึง,ตง,ตง,ตงเอออันนี้ก็คือนางออโต้เจเนเรตมาโดยที่ยังไม่ได้คลดสีให้หนางใช่ปะก็คมอยู่นะ ก็คมอยู่นะประเด็นแสดงว่ายิ่งเราทําเส้นมาสะอาดเท่าไหร่คอมพิวเตอร์มันก็จะยิ่งแบบเจเนเรตสีให้เราได้แบบกิ้งขึ้นมากเท่านั้นเราชอบอีตัวเคนคุณคุณพี่คัน,ค,นคันเนจังนี่นะที่ลงสีเราชอบลายเส้นคนนี้วะ่ะหยหไม,ไม,ไมลองให้ท่านฮาวเป็นผมสีออกเข้มเข้ม,ขมดำดำเขียวๆหน่อยหนึ่งเพราะว่าหลายคนอย,นอยากให้เห็นอยากหเห็นผมดําใช่ไหมแล้วสีผมสีอ่าสีผิวสีผิวเข้มหน่อยสีผิวแบบเข้มๆเป็นท่านฮาวที่มีความสีผมเข้มสีผิวเข้มนิดนึงนะ เสื้อคุมเราเห็นสีภูมิลแล้วเอาเสื้อคุมสีฟ้าและกันข้างในอาจจะเป็นแบบครีมอ่อนกางเกงสีสีแดงมีจีส้สีสีเขียวไปตองนี่คือไม่ได้แบบนี่มว่วงนะนี่คือการลงสีมว่วงนะมีนองลูกไฟคาราิเฟอร์สีม้มเลสสีปึงปึงปึงเนี่ยก็ล่ออยู่นะ <c oughs> <c oughs> แกมันก็เข้าที่เข้าทางอยู่นะเว้ย <c oughs> อะถึงแม้ว่าบางบุมมันอาจจะ ใช้ไม่ได้เพราะว่าเห็นปะสังเกตดีๆน,น,นะคุณผู้ชมตรงขาเห็นปะตรงขาเขาอะขาเขาะอะเพราะเส้นเราไม่ได้ปิดอะแบบเส,เส้นเสมันเปิดอยู่มันไม่ได้เป็นกล่องชัดเจนสีของที่น้องระบายมามันก็เลยรั่วออกมาแต่เท่าเนี้ยก็โอเคจะไปซ่อมต่อได้ประหยัดเวลาโคตรเวอร์ๆขอลองอีกหน่อยเบจิต้ามจิต้าฉันจะลองลงสีเบจิต้าแบบว่าหวานเบล หวานแมวแปลว่านี่นี่นางนางออโต้เจนเนอเรตมาก็คือสวยแล้วนะประเด็นออตโอตโเ้เจนเนเรตมาก็คือสวยแล้วสมมติเราจะให้เบจเเต้าใส่เสื้อสีชมพูสีชมพูกุรงเกงสีชมพูอีกผมสีฟ้าเป็นร่างสายยา่าเลสสีนี่คือคือมุ่งๆคร่าวๆแต่พบ,บ,บ,บ้าดูสิ <c oughs> น่ารักดูสิพนนี้งานคลิปอยู่กันนะดูดู ลงสีคือนวลเนียนสีที่พี่เขาลงไปก็คือนวลเนียนตุ่มปอมตุ่มปำมากกว่าฉันอีกอันนี้เหมาะมากในการเอาไปเป็นสีเบสก่อนที่จะไปแอดชาร์โดเพิ่มอะไรต่างๆก็คือดูถ้าเกิดว่าในช่องเดียวกันเนี่ยสมมุติช่องผมสีฟ้าตรงนี้ยผู้ชมช่องนี้ถ้าเกิดเช่าเดียวกันแต่ว่าเราใส่ไปสสีล่ะมันจะเกิดการไล่สีเกิดขึ้นไหมเราคิดว่ามันน่าจะไล่สีให้เราสีฟ้ากับสีเอ่อสีม่วงอ่อนอะไรกันมันต้องไล่สีให้เราแน่เลย พี่เขาไม่ไล่สีให้เราวะ่ะนางคานวณจากการที่สีตรงไหนช่องตรงไหนมีสีเยอะกว่าก็จะปัดเป็นสีนั้นเนาะคิดว่าค้แต่อันนี้สวยโมกริปมากแม่ขอลองเปลี่ยนรูปถ้าเกิดว่าพปนุกที่ไม่ใช่คนเป็นสัตว์ลองดูอันนี้เป็นพอมนุกใน Animal Crossing นางก็คำนวณมาได้ดีประมาณนึงอยู่ไม่ตลกจ่างเลยวะพอมนุกเี่ตัวสีน้ำตาลเสื้สีเขียวมิ้นท์โอ้โห อ๋อตรงนี้ก็คือสีหน้ากลมมาจุดนี้คือแบบถ้าเจอทำดุกในเกาะออนิโมคัสซิ่งที่เป็นทรงนี้คือวิ่งเพราะว่าทักที่เราตัดมาเนี่ยมันไม่ได้มีรายละเอียดของโครงหน้าแบบที่เป็นกรอบชัดเจนใช่ป่ะเพราะว่ารูปที่เราตัดมาเนี่ยกะว่าแบบจะเอาไปแบบลงสีแบบกึง่งๆไม่มีเส้นนิดนึงก็เลยไม่ได้ตัดมาครบทุกเส้นรูปที่เหมาะสมก็เลยจะต้องเป็นรูปที่มีความกรอบของเส้นที่ชัดเจนเหมือนกับว่าเป็นกลวงกลมชัดเจน แล้วในกรณีที่รูปภาพของเรามันเป็นรูปสเกต็ตรูปที่เส้นไม่สะอาดเท่านี้มาดูกันรูปนี้เราวาดใน food kingdom ีพีอาหารตามสั่งเป็นคุณแม่สังเกตร,รูปก็คือเส้นขยุกข,ขยุยมากฉันว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะต้องงงฉันมันจะต้องงงมันต้องเออมันจะต้องดูไม่ดูเรื่องว่าเป็นรูปอะไรดูซิดูแบบยังไม่ลงสีซีเพนให้ฉันหน่อยปึ้ง <c oughs> <c oughs> ก็คือเป็นก้อนอะไรก็ไม่รู้นะคะตรงนี้แตม่มันก็เกือบเข้าที่เข้าทางอยู่นะแต่มันมึงเพ้นรูปอะไรมาก็ไม่รู้ว่าขอดูคนแทนโปโปเพ้นหน่อยอ่ะคนนี้อุ้ยแต่คนอุ้ยคนน,คน,นี้คนนี้เทสในการลงสีดีอะ่ะคนนี้สีสวยอะ่ะ <c oughs> คนนี้แบบอืมดืเราลงคราวนั้นไป,ไปเป็นสีกึ่งกึงน้ำตาลในคลิปก่อนเป็นกึ่งน้ำตาลใช่ไหมี e s ส e อุ้ยจิ้มไปสี่จุดแต่มันดูดิแต่เขามาให้ตรงนี้อุ้ยสวยกว่าที่กูวาดในคลิปอีกสีสวยกว่าที่กูวาดในคลิปอีกก้ากามันจะแบบสวยมันช่องนี้มันเยีงงานกูคนเชงกันกูถือว่าฟูดคิงดอมมีนพีต่ดพายฉันชใช่อีนเนี่ละในการลงสีถือว่าโกงไหมโกงแหละแต่ก็ห่วยอ้อดูดิไม่โอเคใช่ไหมโอเคแทนปโปโปเนี่ยลงสีสวยฉันเชียร์คนนี้ใช้สีชมพูเข้าไปหน่อยหนึ่งเนาะมันน่ารักแค่มัน เกินเบอร์มากเทียบกับูปต้นฉบับคนสีมันมันดีกว่าที่กูําทีนี้ทีนี้ท,นทีนี้เขาบอกว่ามันสามารถเคลียร์ลายเส้นให้ได้ตรงกลุ่มอันนี้นะคะตรงลายคขาว่าลายเนี่ยมันจะเคลียร์ให้ทําให้เส้นเราสะอาดมากขึ้นลองดูซิอะไรอ่ะลายซิมพลายกดดูสิตึงตึ้งตึงตึ้งโอ้ห้าองแพนด้าเคลียร์เส้นให้มันก็สะอาดขึ้นนะแต่ว่าดีเทลยังเก็บไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ด้วยความที่เส้นสเกตเรายุ่งม,มากเลยเนาะถ้าเป็นเส้นที่สะอาดกว่านี้มันอาจจะเก็บได้ง่ายมันเหมือน กับแอปในโทรศัพท์ป,ปะที่มันถ่ายรูปแล้วก็ปรับให้เราเป็นอะไรแบบนั้นนะลองดูอีกคนหนึ่งที่โรคุมะโอ้ยคนนี้ก็ไม่สวยอะ่ะแพนดา้าเวยว่กอ๋อมันให้เราตัดเส้นตรงนี้ได้ด้วยแต่ทำไมจะต้องมาตัดไในนี้วะงงไม่ตัดหรอกให้ไลน์ซิมพลิฟายนี่แหละให้มันทำออตโตโด okay, เดลเลตโอเคแอนลเดะดูเกินเกินเบอร์มากผู้ชมหนักใจอะสิ่งนี้ เราคิดว่ามันน่าจะเป็นการประมวลผลของของรูปร่างแหละเพราะว่าสมัยนี้คุณผู้ชมพวกโปรแกรมในคอมพิวเตอร์หรือว่าแอปอะไรเงี้ยมันทาอย่างนี้ได้แล้วอันนี้น่าจะเป็นการเก็บข้อมลูลแล้วก็ประมวลผลอะไรต่างๆขึ้นมาเราว่ามันก็เก๋ด,ดีแล้วก็น่าจะทําให้งานเราทํางานง่ายขึ้นหรือเปล่าส่วนตัวเราว่ามันสะดวกสบายประมาณหนึ่งอยู่แต่มันก็มีแอปมั่วบ้างไอความแอปมั่วเนี่ยซ่อมแซมได้ด้วยการเอาเก็บภาพเนี่ยไปใส่แสงเงาเก็บดีเทลอะไรเพิ่มนิดนึงประหยัดเวลากว่าม,มากๆไปลองเล่นกันดู เพทาลิก้าเห็นเขาไม่ได้สปอนเราเก็บมาฝากกันเดี๋ยวถ้าเจออะไรอย่างนี้อีกจะเก็บมาฝากกันในอีพีต่อไปนะคะวันนี้เปล่าแล้ว,ลวเจอกันใหม่ See you later บายฉันจะไม่ยอมตกเป็นทาสแกหรอกค่ะอันตอนกรอนแปลว่าอิสระฉันจะไม่ยอมไปเป็นทาสแกหรอกค่ะ